สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ช่วงท้ายคลิปก็มีรายการพิเศษมาให้สามรายการเลยนะพี่นะเดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะอ่านี่ครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมครับผม นี่ นี่ครับหมายเลขหนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขสอง นี่ครับ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ <laughs> บางทีผมไม่ได้เขย่ามาต้องต้องลองมาเขย่าดูเผื่อองค์ไหนไม่ดังก็จะได้แจ้งพ่อพี่นะ นี่ องค์นี้เป็นพระกิ่งหมายเลขสองนะพี่นะ ตรงนี้มีรอยจานนะพี่นะเห็นไหม จานเก่าๆมาเลยครับผมนี่ นี่องค์นี้หมายเลขสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นี่ รูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หมายเลขสามครับผม นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม นี่ นี่ครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมครับผม องค์นี้รายการที่สี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราชนะแล้วก็อีกด้านจะเป็น พระอุ้มบาทนะเนี่ย เนี่ยได้มาเก่าๆแบบนี้เลยครับผม เนี่ย แบบพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่ พระพุทธชินราชนะพี่นะเนี่ยดูเขาเลี่ยมกรอบแบบอย่างนี้มาเลยอะเนี่ย จับผมว่าน่าจะเป็นเดิมๆเขามาแบบนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหม จับขอบมาแบบนี้เลยอ่ะเนี่ย ด้านหลังจะเป็นพระอุ้มบาทนะนี่ นี่ นี่ครับจับขอบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับรายการที่หกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับผม นี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่แปด นี่ครับนี่รายการที่แปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้า นี่จะเป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองหนึ่งครับผม นี่ เหรียญนี้รายการที่เก้าครับผม นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบปีหนึ่งเก้าครับผม นะครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นพระอ่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ นี่รายการที่สิบเอ็ด จะเป็นโซนพวกเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่นะเนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ย รายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมรายการที่สิบสอง นี่ครับรายการที่สิบสองผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระเนื้อผงอ่าเป็นหลวงปู่หมุนนะเป็นเขาเรียกอะไรหลวงปู่หมุนนั่งตังอ่ะแต่อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะพี่นะนี่ นี่ มีมีเลขโค้ดนะน่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดอ่ะ เนี่ยองค์นี้จะออกวัดบ้านจานนะเนี่ย เนี่ยวัดบ้านจานนะครับ นี่เป็นตะกรุดเงินสองดอกนะนี่ ดูเนื้อหามวลสารก่อนนะน่าจะ น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะเนี่ย แต่ได้สวยเลยนะครับผมเนี่ยนะ เนี่ย นี่ค่อยๆส่องให้ดูนะเห็นไหม หลวงปู่หมุนนั่งตั้งเป็นเนื้อผงนะตะกรุดเงินนะเนี่ยพี่นะ สองดอกครับผม ออกวัดบ้านจานครับผมตรงนี้ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะกล้องไม่โฟกัสนี่เห็นไหม หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดนะพี่นะ นี่ นี่ รายการที่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะ นี่เหรียญจุฬาลงกรณ์ รายการที่สิบสี่ครับผม ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเข็มอ่าเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่สิบห้า เข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่สิบห้าครับผม นี่ อ่าอันนี้จะเป็นยาด้านหน้านะเขาหลุดสองอัน เนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนนะเนี่ยฝั่งนี้อันนึงฝั่งนี้อันนึงนะนี่เขาหลุดไปครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม รายการที่สิบห้าต่อไปเป็นรายการที่สิบหกเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หน้าเสือหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระครับผม รายการที่สิบหกนะพี่นะ นี่ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นพระพุทธชินราชนะ เนี่ย น่าจะเป็นไม้หรือเปล่านะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยแต่มีความเบามากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเลี่ยมใช้งานมาครับผม อ่ารุ่นบูรณะ พระปางนะพี่นะปีสองห้าห้าหนึ่ง นี่ จะเป็นเนื้อไม้หรือเปล่านะพี่นะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นไม้นะ นี่ครับเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไม้ครับผมนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อทบรายการที่สิบแปด สมเด็จหลวงพ่อทบครับผมนี่ครับ รายการที่สิบแปดครับผม นี่ สมเด็จหลวงพ่อท็อปครับผมนี่รายการที่สิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่สิบเก้าจะเป็นเหรียญพศใหม่นะ เหรียญเนี้ยรู้สึกจะเป็นพศหกอะไรอะ หกหนึ่งมั้งเนี่ยเดี๋ยวผม แต่เหรียญแบบว่าสวยเลยนะ นี่ นี่มีเลขโค้ดนะพี่นะ นี่ อุดมทรัพย์ครับผมรุ่นอุดมทรัพย์นะ ปีหกหนึ่งครับผมเนี่ย นี่ปีหกหนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนเหมือนกันนะรายการที่ยี่สิบมันแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเล็กครับผม นี่เห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะนะดูเขาเลี่ยม โอ้โหหนาๆมากเลยครับผม เหรียญนี้ปีพศสองห้าห้าแปดนะออกวัดป่าหนองลมนะสระแก้วนี่ นี่เหรียญเล็กๆครับผมนี่เลี่ยมพร้อมใช้งานมาเลยครับผม ถ้าไปเลี่ยมใหม่แบบนี้น่าจะมีสองสามร้อยนะเนี่ยเนี่ยดูเขาเลี่ยมแล้วหนามาแบบนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ศุขนะพี่นะ นี่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตรายการที่ยี่สิบสอง นะครับรายการที่ยี่สิบสองผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหล่ออ่าหลวงปู่บุตรดานะ นี่เหรียญหล่อหลวงปู่บุตรดารายการที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ นะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่บุตรดารายการที่ยี่สิบห้าครับผมนี่ นี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จอ่าหลังยันห้าแถวหลวงพ่อกลวยครับผม รายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบหกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นลูกอมหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะ นี่เป็นลูกอมหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐินครับผมรายการที่ ยี่สิบเก้าครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเป็นเหรียญแอปเปิลอ่ารุ่นสองหลวงพ่อสุดนะอ่าที่ระลึกสองร้อยปีวัดกาหลงครับผมนี่ เป็นเหรียญพศใหม่นะนี่ ซีนเดิมๆเลยครับผมเนี่ย ผมแกะให้เลยดูให้ดูเลย นี่เขาเก็บไว้ซีนเดิมเขายังไม่ได้แกะเลย แกะเลยนะเนี่ย นี่เดิมๆมาแบบนี้เลยครับผม รายการที่สามสิบนะพี่นะ เห็นไหมถุงซีไม่ได้แกะเลย นี่ เป็นปีหกหกนะพี่นะเป็นปีพศใหม่ครับผม นี่ เนื้อทองแดงนะพี่นะนี่ ตอกดอเด็กไว้นะ นี่มีเลขโค้ดนะครับผมนี่ เห็นไหม กล่องเดิมๆเลยครับผมรายการที่สามสิบหลวงพ่อสุดเป็นปีพศใหม่นะพี่นะนี่หอสุดแอปเปิลรุ่นสองที่ลึกสองปีวัดกาหลง นี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สามสิบต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นงานแกะอ่า นางกวักหลวงพ่อเดิมครับผมนี่นี่ เนี่ย ดูครับผมสวยๆเลยนะ ดูศิลปะการแกะ เดี๋ยวผมแกะออกจากถุงซีลเขาเลย นี่เขาเก็บไว้ ในถุงซีลนะผมแกะออกแล้วกัน แกะยาเขาด้วย ใส่ถุงซีลไว้ นี่ โอ้ ชิ้นเล็กๆเลยนะ นี่ครับดู ดูศิลปะการแกะนะพี่นะ เนี่ย นี่ครับเป็นงานแกะนางกวักนะหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ นี่ครับอาชิ้นนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนี้ผมขอสักห้าร้อยบาทนะอุ้ย แป๊บนึงนะพี่นะหาถุงซิปแป๊บนึง ผมขอห้าร้อยบาท ใส่ไม่จะเห็นไหมเนี่ยถุงซิปใหญ่เหลือเกินผมขอห้าร้อยบาทครับผม นี่รายการที่สามสิบเอ็ดนะ ขอห้าร้อยบาท นี่ครับนี่ ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ นี่ เหรียญนี้แบบว่าสภาพใช้มานะครับผมนี่ นี่ เผื่อพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้เป็นพุทธคุณนะพี่นะ นี่เห็นไหม สภาพใช้มาครับผม นะสภาพใช้มาครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพลาสติก มาเรียบร้อยแล้วนะพี่นะนี่ดูครับ เนี่ย เนี่ยใช้งานจริงๆครับผมเหรียญเนี้ย เนี่ย เหรียญนี้ผมขอเบาๆนะขอสี่ร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบสอง เผื่อพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้เป็นพุทธคุณนะพี่นะ ใช้เป็นพุทธคุณครับผมขอสักสี่ร้อยบาทรายการที่ สามสิบสอง นี่ ต่อไปเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลรายการที่สามสิบสาม นี่ ตรงนี้เจ้าของบอกมานะนี่ นี่นี่ นี่ นี่ครับ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว วัดปากทะเลนะ นี่ครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่นี่ลองพิจารณากันดูก่อนก็ได้นะพี่นะ ใครชื่นชอบครับผม นี่ เนี่ย เพราะว่าแต่ละองค์เขาจะปั้นไม่ค่อยเหมือนกันนะพี่นะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวลงรักปิดทองใช่ไหม เนี่ย เนี่ยเผื่อพี่ได้สนใจครับผม อ่ะชิ้นนี้ผมขอสัก หายากหน่อยนะ เนี่ยแบบเนี้ย นะครับเห็นไหม ลงรักปิดทองทองนี่เห็นไหมเห็นบางๆเลยนะ เนี่ย อ่ะชิ้นนี้ผมขอสัก เจ็ดร้อยบาทครับผมขอเจ็ดร้อยบาทรายการที่สามสิบสาม นี่สามสิบสามขอ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ นี่ครับเจ็ดร้อยบาทแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ